สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบ พอดแคสต์ ช่อง Talk with Gluay อีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราเดินทางมาจนถึง อี พี ที่หกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดไปถึงเรื่องของการอยากตื่นเช้า จะต้องทำยังไง ตื่นเช้าดียังไงนะคะ พอมา อี พี นี้เนี่ยเราจะยังพูดถึงเรื่องของการตื่นเช้าอยู่นะ อี พี ที่หกนี้เราจะมาพูดกันว่าอะไรที่จะมากระตุ้นให้เราตื่นเช้าได้บ้างนะคะ เพราะการกระตุ้นเนี่ยก็คือการสร้างแรงจูงใจให้เราทำให้เรารู้สึกอยากตื่นเช้าด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกกันบ้างนะคะ อ่า คุณดาด้ามีคำแนะนำไหมคะ
ตัวกระตุ้นในการตื่นเช้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณที่ที่เราเอามาแชร์นี่ก็ประมาณหกวิธี
อ่า หกวิธี
ที่ คิดว่าน่าจะทำน่าจะสามารถนำไปใช้ได้ทันที
ค่ะ
นะคะ
อืม ก็คือง่ายๆเนาะ
ง่ายๆสบายๆไม่ต้องเครียดมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไหนลองวิธีที่หนึ่งคืออะไรคะ
วิธีที่หนึ่งก็คือ เหมือนเราต้องสร้างความรู้สึกว่าฉันอยากตื่นเช้าอะค่ะ โดยวิธีการหาเครื่องดื่มที่เราชอบ อย่างเช่นเราชอบดื่มชาตอนเช้า เราก็สร้างความรู้สึกว่าตอนเช้าอะฉันอยากมาดื่มชาร้อนๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเตรียมเครื่องดื่มเอาไว้ ถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็ แล้วก็บอกตัวเองว่า อ่ะ ตื่นเช้านะ เดี๋ยวฉันจะมาดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ
ได้ค่ะ น้ำมะนาวก็ได้แล้วก็พวกเนี้ยถ้าเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะกระตุ้นสมองให้ตื่นตัวได้ง่ายค่ะ
อ่า ค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็ก็เหมือนแบบเปิดสวิตช์เลยอะ เปิดสวิตช์ปุ๊บตื่นเลยค่ะ
ตื่นทันที
สมองก็พร้อมแล้วที่จะทำงาน
อ๋อ โอเค นั่นคือวิธีที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายง่ายมากเลยนะ จริงๆแล้ววิธีเนี้ย ตัวกระตุ้นที่สอง
ตัวกระตุ้นที่สองก็คือว่าให้เราอะค่ะ หาปฏิทิน
ค่ะ
ที่เป็นตั้งโต๊ะก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือจะในมือถือก็ได้ถ้าไม่มีจริงๆแต่แต่อยากแนะนำให้เป็นปฏิทินที่เราอะ
ให้ได้จดดีกว่า
อ่าให้ได้จดให้ได้เขียนให้ผ่านตาค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ให้ขีดว่าวันนี้เราตื่นตีห้าได้นะ
ค่ะ
เราก็ติ๊ก
ค่ะ
วันที่สองถ้าตื่นไม่ได้ก็ห้ามขีดค่ะ ให้ขีด
อ่ะ ก็คือเป็นการแบบว่าเหมือน tracking ตัวเอง ถูกไหมคือ
ค่ะค่ะ
tracking ว่าแบบ อ่ะ ฉัน เหมือนวันนี้ฉันสำเร็จไปหนึ่งก้าว พรุ่งนี้ฉันสำเร็จ ทีเนี้ยพอมันครบอาทิตย์ หรือมันถ้าเราทำไปได้ครบหนึ่งเดือน แล้วเรามาเห็นสถิตินั้นน่ะ มันจะเกิดความ
ภูมิใจ
ภูมิใจ แล้วก็
ว่า เราทำได้แล้วใช่ค่ะ
อยากทำ
เราอยากทำมันต่อไง
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ เป็นแรงกระตุ้น
ดีค่ะ
ใช่ ต่อไปก็เป็น
ซึ่งกิจกรรมจากข้อเนี้ยมันจะ
ไป
พูดไปถึงข้อต่อไปนะ
เชื่อมใช่ค่ะ
มันเชื่อมถึงข้อต่อไปนะ เพราะว่าข้อต่อไปมันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ทำกิจวัตรหลังตื่นนอนถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็เราก็ใช้ปฏิทินนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือตั้งกิจวัตรให้ตายตัว ให้รู้เลยแหละว่าพอเราจะตื่นปุ๊บ
ค่ะ
เราจะทำอะไร
ทำอะไร อย่างเช่น อาจจะออกกำลังกายเล็ก
อืม
ๆ น้อย ๆ สักประมาณชั่วโมง
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมง อย่างงี้ก็ได้แล้วค่ะ
ก็คือทำให้เป็นนิสัย
ใช่ค่ะก็
อ่ะ มีวิธีต่อไปไหมคะ
ต่อไปก็เป็นตัวกระตุ้นที่ สี่ นะคะ
ค่ะ
ก็คือการกำหนดเป้าหมายเหมือนกัน ก็คล้าย ๆ กับข้อที่ สาม อะนะคะ
ก็คือกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน
ค่ะ แต่ว่าข้อที่ สี่ ที่ต่างออกมา ก็คือว่า กำหนดเป้าหมายเนี่ย หมายถึงว่าเป็นการกำหนดทำยังไงให้เราอะอยากทำ
ในวันพรุ่งนี้
ไม่ต้อง ใช่ แต่อย่ากดดัน
ซึ่งการกำหนดเป้าหมายเนี่ย เราต้องทำก่อนนอนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องก่อนจะเข้านอนเราต้องคิดแล้วพรุ่งนี้
เราต้องคิด ใช่ ๆ
ฉันจะไปเที่ยว
เที่ยวจังเลยนะคะคุณกล้วยเนี่ย
<laughs> ก็คืออ้าวแต่มันก็เป็นแรงจูงใจถูกไหมมีเป้าหมายใช่ไหมคะ
ก็ดีค่ะใช่ๆค่ะ
ก็เราต้องตั้งเป้าหมายที่เป็นในเชิงบวก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำ
เราคิดว่าเราน่าจะทำได้
นะคะ ใช่ อืมนั่นก็คือที่สี่
ต่อไป
ต่อไปวิธีที่
เป็นกระ การกระตุ้นที่
ห้า
ห้า นะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือลองทำอะไรใหม่ ๆ หลังจากเมื่อกี้นี้วิธีการกระตุ้นที่ สี่ อะ เราอาจจะทำไปแล้วทุกวัน ทุกวัน แล้วมันเบื่อ
จนเป็นนิสัย ใช
มันเบื่อ ห่รือสมองหรือร่างกายเราอาจจะชินกับมันทำให้เราเบื่อหน่าย
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนกิจกรรม
ค่ะ
หาอะไรทำใหม่ ๆ
กระตุ้นให้เกิดความ
กระตุ้น
ความตื่นเต้นอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างเช่น เมื่อกี้บอกว่าให้ออกกำลังกายอย่าง สามสิบ นาทีเบา ๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอาจจะเป็นการออกกำลังกาย เป็นการวิ่งขึ้นมาก็ได้
อืม หรือถ้าเราทำ เราวิ่งมาเรื่อยๆแล้ว วันหนึ่งเราอาจจะอยากไปเล่นโยคะ อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ เราก็เปลี่ยน
หรืออะไรที่เราคิดว่าเรายังไม่เคยทำ
กิจวัตร
ลองคิดแล้วอยากทำ ก็อยากให้ลงมือได้ทำเลยค่ะ มัน มันจะได้ทำให้ร่างกายเราหรือสมองของเรามันมีความรู้สึกแปลกใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่กระตุ้นได้ดีทีเดียว
ใช่ค่ะ กระตุ้นให้เราได้ตื่นเช้าขึ้น
ค่ะ ว่าอันนี้ที่ทราบมา เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่อิสระที่สุดแล้วนะ
ใช่ค่ะก็
เพราะว่าเราตื่นเช้า ถ้าเราตื่นก่อนนี่ก็คือมันเราไม่ต้องเร่งรีบ เราอยากทำอะไรก็ทำสมองก็จะปลอดโปร่งที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าการตื่นเช้าอะค่ะ ถ้าเราอะรู้จักใช้ประโยชน์
ค่ะ
จาก จากความรู้สึกตื่นเต้น หรือได้ทำอะไรใหม่ ๆแทนที่จะฝืนตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย สามารถตื่นนอนด้วยความรู้สึกที่แบบสนุกสนานจังเลยเหมือนแบบ
ใช่วันนั้นมันก็จะเป็นวันที่ดีไปทั้งวันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ๆ
อ่ะวิธีต่อไปค่ะ
กระตัวกระตุ้นที่หกค่ะ
วิธีสุดท้ายแล้วเนาะอ่า ค่ะ
กระตุ้นที่หกนี่ก็คือการผ่อนคลายร่างกายค่ะ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนก่อนเข้านอนนะคะอืมจริงๆเคยเห็นหลายคนนะเขาใช้วิธีนี้แบบอาบน้ำอุ่นก่อนนอน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่อาบน้ำอุ่นก่อนค่ะ แล้วก็
นั่งสมาธิ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั้งร่างกายแล้วก็สมองของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าจริงๆที่มองเนี่ยถ้าทำตรงนี้ให้ผ่อนคลายเราจะเราจะหลับสบายขึ้น
ค่ะ แล้วเราก็ตื่นเช้าอย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างมีพลัง ใช่
ที่ดี
ก็ make sense
ค่ะ
ค่ะ